อันนี้มาเช่ารถจักรยานไปปั่นนะยายแดงขึ้นเลย เดี๋ยวก่อนสิบอกวิธี อันนี้กดปิดเปิดมาเขาเปิดให้เราเนาะ
อืม
อันนี้อันเพิ่มความเร็ววื้อวื้อวื้อขึ้นไป อันนี้ซึ่งมีกระกำเบรกธรรมดาเข้าใจป่ะอันนี้ลดความเร็วลงเข้าใจป่ะ
อืม อืม อันนี้เพิ่มอันนี้ลด
อืม ย่ามขึ้นเขาก็จังซี่ ความระบายยายแดงเฮา เบิ่งสุดใส่กระโปรงมาปั่นดูบัดนี้ข่อย โอ้ยกระเป๋ากระสิรุด <laughs> โอ้ยกระเป๋า ท่านกสิจักรยานไฟฟ้ามันจวดมากเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไว้นะครับท่านผู้ชม
เพื่อกันไป
ไป ต้นกล้วยแม่ ปีนขึ้นไปนี่ ขึ้นไปถ่ายรูปนี่แม่
โอ้ยยังสิปีนแต่นั่นอยู่ติ
เนี่ยมองห้อยเขาน่ะ สวยมากเลย
เป็นกุหลาบออกต้นก็งามเนาะ
แต่ว่ามันห่างกัน
ผู้ดิบมันนั่นเหรอตัวมัน หลวงละ
โอ้ยเดินพุ่นแหมงามแห้งเดินพุ่นน่ะ ให้เข้าไปถ่ายกับดอกเหลืองๆกัน
โอ้ต้นอันนั้นจะมันงามมันเลย
โอ้ย งามว่ะยายแดง
งามหลายงามหลายวิวงาม
เมื่อยจักรยาน ขนาดมีไฟฟ้า
พากันปั่นจักรยานมา
สะออนยานะ
สวรรค์เนาะงามเนาะ หญ้ากระตัดเรียบดีติ เขาเอาสาดมาปูนั่งเล่นนี่ กดออกเรื่องวันออก
ยายแดงได้มารออีกแล้วแม่เบิ่งต้นไม้ใหญ่แม่
ต้นพันปีไปแล้วแม่ว่าเนาะ
สีเหลืองคือรองเท้าเจ้าเลย
ย่างลงค่อย ย่างลงค่อยก็เมื่อยดิเดินหากินกิน
จักรยานมาเสียติ
ถ้ามีหมายเลขอยู่เนี่ยเอาไปเขาก็ทีนั่น
เออ
เออ
เขาก็สิบอกว่าเขารัก มึงใจเด้อมึงเอาไปขึ้นดิ งามบ่ยายแดง
งามหลาย
ว่ามันสนามกอล์ฟนะ
ตอนสนามก็เย็นสบาย เนินเป็นเนินเนาะ แต่มานอนเล่นดี
ป๊าด งามแฮง
บ้านเขาเนาะมาเสมอดิ
มาเสมอได้เสียตัว
เพราะว่าแถวใกล้ๆบ่ได้เสียเงินเขา
อันนั้นดอกไม้ลอยน้ำเนี่ย
แต่มันคืออยู่อันหนองประจักษ์เข้าไปได้อยู่เนาะ
อันนี้เสียตัวแพง เกือบคนละอัน เกือบ 800ค่าเช่าจักรยานต่างหาก ค่าตัวเขาซื้อได้ 800 1,600กัน
800ค่าจักรยานจักจักอะไร
6 44ประมาณ240ชั่วโมงละเด้
เฮาก็เฝ้าปั่นจักรยานเนาะบัดใกล้ๆเฮาก็ย่างเอา
แม่น
สวยงามมากเลยเพิ่นน่ะวิวงามพากันมาปั่นจักรยานเสียตัวเขามา คนละ800เช่าจักรยานชั่วโมงละ200อีกเพิ่นน่ะเป็นเนินโอ้ยสะอ่อนหลายพาลูกพาหลานมาเล่นเล่นเด้เพิ่นน่ะคนมาปูสาดนั่งเล่นใต้ร่มไม้พากันเช่าจักรยานมาปั่นย่างบ่ไหวมันหลายร้อยพันไร่หลายกว้างคักกว้างแน่อันเด็กก่อยจักรยานเขาให้ไปอยู่เออเด็กเขากระมวลออกมาแล้วบางนึงเขาไปบ่เขาปั่นไปเบิ่งบ่แสดงว่าบ่ให้รถใหญ่เขา
แสดงว่ารถใหญ่
เออ
หรือว่ามันลักออกมาบอกไอ้เฮาก็บ่จัก
งามคักเด้
นอนลงไปด้วยล่ะแม่ เป็นตะนิ่มนะ <laughs> โคตรใหญ่อะ
สบาย
ฝรั่งเขาก็นอนหุ่นเต็มหนึง
มันนุ่มดีเด้มันก็เป็นตานอนเด้อ
สะอาดพร้อม
มันบ่มีดินดิหญ้านุ่มไม่ต้องได้ปูยากนั่งได้เลย
ใหญ่แห้งเนาะขี่มาเบิดดอกข้าว
สวยงามมากเลย
ไปเฮาปั่นจักรยานมันสิเสียเวลาจักรยานเฮาเศร้าคิดเป็นจำนวนนาทีชั่วโมง <laughs> ตอนนี้อยู่บนเนินเขานะครับ ไม่รู้ในกล้องมันจะมองเป็นเนินไหมมันสิเป็นเนินลงไปจังซี่ slope ลงไปนี่
เจอในกล่องบ่รู้มันสิอันนั้นบ่เนาะมันสิเป็นเดินซื่อๆจ้ะ
ตอนนี้ขึ้นมาทางเทิงแล้วนะทุกคน ข้างนั้นก็สิเป็นสวนดอกไม้ จักรยานมา เฮ้ยให้ลูกกันเด้อ โอ้ ปั่นหลายหลายก็ฮ้อนเนาะเฮาก็เด้อ
แต่ว่าแม่ว่ามันต้องนั่นนะเสื้อบางๆใส่ระวัง สวยงามมากเลย สนามหญ้าเรียบ
แม่บ่เอาทางนี้เอาเอียง เออเอียงเขาเป็นหยัง กดแล้วบ่
โคตรได้แดงขึ้น
เดี๋ยวก่อนไปตัดต่อเอา
วิวสวยงาม สนามหญ้าโอ้ <laughs> จักรยานเหงานอน
โลถ่ายไปแน่นะจักรยานล้ม
ตั้งมันโดนไหลเหงานอนล่มปางงาง เป็นเนิน เป็นเนินลงไปพุ่นน่ะตะสะอ่อนสนามหญ้ากว้างคักกว้างแน่ หญ้าเรียบหญ้านุ่มดี นอนเล่นได้สบาย
ถ่ายเบิดแล้วนะ
งามหลาย
สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ <laughs> ไปเอาวันตัว ไปทางนี้หรือไปทางไหน
เนินเขางามมาก หญ้าเขียวงาม
ยายแดงบ๊ายบาย น้องกวางเยอะแยะเลยน้องกวางอ่ะ ย่างไปเรื่อยๆเลยแม่ไปพ้อกันอยู่หม่องละใกล้ๆกวางเด้อ ตุ๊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  อุ้ย น่ารักเนาะเขาหายากเด้อแม่สิเห็นน่ะ นอกจากอยู่สวนสัตว์น่ะ
สวนสัตว์เนี่ย
หุ่นยายนั่นเรานอนเฝ้าอยู่ว่ามันงัวน้อย
สวนสัตว์มีเขา นอนเขา
ยายแดงถ่ายเอากวางน้อยเฮาจอดจักรยาน เหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์เลย สิมีสัตว์ให้เบิ่งอีกอยู่ดอก
กวาง มันมาเที่ยวเขา
ปั่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนตอนนี้ฮ้อนแล้วสิถอดเสื้อออกอยู่ ฮ้อน เฮ้ย เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยก็ยืนโง่อีหลีได้แม่
โง่ก็กล้วย กล้วยเห็นคนมันยังหนี
ยืนซื่อลืออยู่โอ้ย
มันบอกว่าล่ามันโง่ บ่ถ่ายรูปกับมันบ่
ถ่ายอยู่
เอามาสิถ่ายให้ ลาลาลา บ่สนสิถึงแท้ดอกอันนี้ก็นี่เด้อ
เออ นี่สิมีโต
มันบ่ย่านคนมา
สีหัวจะมันสีงาม ตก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  โอ้ยก็จะมันยืนซื่อๆ ตัวนั้นทั้งเหงานอนเท่าใด
สวนสัตว์นั่นล่ะ มันเรียกว่าหยังก็สามอัน
แม่แล้วเร็ว มันสิกินเวลา เขาวงกต ไปทางนี้ดี เป็นเขาวงกต แต่ว่าเฮาย่างตรงไปเฮาเกิดสิได้ขึ้นเลย อุ้ย แต่ว่าหม่องนี้มันมีบันไดขึ้น
เดี๋ยวบันไดขึ้นอ้อมไปหั่น
ไกลอยู่บ่ ว่าทางนี้ก็ตรง เขาวงกต <laughs> เอ้า มันบ่ใกล้เด้อ ข่อยว่าแล้ว
เด้ เอ้า
เจ้าก็ย่างมาเบิ่งให้แหม ก็ยังว่าเขาเฮ็ดเขาวงกต ไปตรงดีกว่า
โอ้ คุณมันอ้อมทางในออกมา
ตรงนะง่ายสุด เพราะมันเป็นเขาวงกต แล้วแต่เขาสิไป
นี่เราก็ไปส่องมัน เราก็ไปส่องที่เราครับ ขึ้นก่อนบ่
นี่ขึ้นนี่ ไปเบิ่งวิวทางเทิงมันเป็นเขาวงกต ว้าว อู้ ถ้าเฮาเข้าไปบ่ว่าสิได้ขึ้นง่ายได้อยายเอ้ย เขาเฮ็ดแบบวงกตให้เด็กน้อย ให้เด็กน้อยเล่น เขาวงกต เขาวงกต <laughs> สำหรับอันให้เด็กน้อยย่างเล่นเนาะแม่เขาวงกตน่ะ
มาเล่นดีกันหาบ่เห็นอยู่นี่ เขาเฮ็ดเป็นซอกแซกเป็นทาง เขามาเล่นบักลี่กันหาเบิดมือก็บ่เห็นกันเลยเด้อ เด้อ เฮ็ดดีหลาย เฮ็ดทางย่างเขาเป็นซอกเป็นซอก
น่าถ้าบ่ได้ค่าย่างเขาวงกตได้สิได้ไปคืนตรงนั้นแม่ตรงสะพานนี่มันน่ะ
เออ
นี่สะพานข้างหลังเจ้า ต้องย่างไปจังสิได้คืน
โอ้เดี๋ยวต้องย่างอ้อม
ไกลเติบอยู่
บ่อ้อมแล้วเฮา
บ่อ้อม
มันหลายซอกแซกมันหลง
นี่เป็นโดม
โอ้เฮ็ดดีนะ
ว้าว ไปห้างบ่อยู่โดนดอก ค่าจักรยานหมุนเรื่อยๆค่าจักรยานหมุนไปท้ายกับดอกไม้นำแม่ เออเบิ่งเขาวงกต เขาวงกตนะครับทุกคน
สวยงามมาก
ถ้าเกิดอันย่างวนแล้วมันสิไปฮอดบันไดหม้องนั้นได้แต่ว่าเราบ่ไปเราสิไปอันอื่นต่อ
โอ้ยมันสิหลง <laughs> หลายซอก
<laughs> มันเอาออกบ่ได้
จักสิเข้าอันซั่วสิไปฮอดหลายรอบโพด
วนวนวนมาทางนี้
เขาวงกตสันอ้อมอันนั้นอยู่อ้อมศาลาอยู่ มาพากันย่างอ้อมย้านมันหลงซั่วสิออกได้
ไปห้าว อ้อมลึกครึ่ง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 อยู่
<laughs>
ไปยายแดงเฮาย่างลงนั่นไง
ทางเก่าคือทาง
นี่ทางไหม
ทางผีมันสิออกพุ่น
อันนี้ มันก็ออกข้างล่างนี่ล่ะมันบ่ไปไสดอกมันบ่แม่นวงกตอันเนี้ย
เอาทางเก่า เออเอาสลากเฮ็ดเนาะ เฮ็ดยางปับ นะ
เดินออกยายแดง
เฮ็ดแบบที่ได้อันนี้จะอยู่สวนนงนุชเท่านั้นล่ะ
เห็นอยู่นุ่งหนวดใหญ่กว่านี้
สวนนงนุชก็งาม สวนนงนุชก็อันผู้ใดเขาได้ไปก็คุ้มคือกันที่สุดแล้ว ไม่ใช่เอาอันรถอันนี้ไป
ไปแล้ว อ๋อเย็นลักเสือข่อยเด้อฝรั่งดอง เบิ่งเด็กน้อยไปหลงเด้นี่พ่อแม่อยู่ไสแม่นำหาบ่ได้เด้เนี่ยมันบ่รู้เด้นั่น
อืมนั่นมันก็ย้านเด้มันก็
คืออันนั้นกระทงเลยเนาะ
วิวมันถึงก็งาม
สีชมพูสวย
ไปเลย
ไปย่างไปเรื่อยๆ โอ้ยแต่ว่าแม่
ถ่ายวิดีโอคนถ่ายรูป
ทั้งสอง ภูมิแพ้กำลังจะมาครับ
วิดีโอได้นี่ได้ <laughs> ก่อยเฮ็ดไว้วิดีโอนี่
เอา นึกว่าลูกอุตส่าห์เฮ็ด ของคอยเฮ็ดไว้นะมันขึ้นสีแดงติ
<laughs> วิวสวยมากเลย
เจ้ากดซูมเฮ็ดหยัง มาทางนี้แม่ จะพาเดินมาดูสวนตรงนี้
ปั่นสวนนุ่งนุช
ดอกไม้ลอยน้ำ
ย่างบ่ไหวพากันได้เช่าจักรยานปั่น
เอาวิดีโอยังไหม
สวยงามมากเลยคุณนะวิวข้างล่าง งามหลาย ที่เมืองไทยก็สิเป็นสวนนงนุชล่ะ ปั่นจักรยานมาจอดถ่ายรูปไปเรื่อยๆ <laughs> เด็กหน่อย เด็กหน่อยนักเรียนก็มาหลาย สวยงาม คุณน่ะเห็นอันนั่นเก่าอยู่
กดเลขหนึ่งดูมันสิได้เห็นปราสาท
ปราสาทเก่า
ซูม เห็นปราสาทด้วย เอาแม่เข้าไปในวิดีโอ
อันนี้มันหมุนตัวไปมันเป็นกล้องอันนั้น
แม่นมันเป็นกองลอย
มันเป็นกล้องเบา
เป็นเคลื่อนกระทงเขามาลอยนะ มันก็สิเคลื่อนไปเรื่อยๆเด้
นี่เด็กหมุนแม่ว่าเอ้า
หมุนลึงครึงลึงครึง
ที่แรกว่าแม่นอันท่อหินบ่แม่น
ถ้ามาตอนมันออกดอกใหม่ๆเนาะคือสิงามเนาะ
คือสิงามมันยก
โอ้ยแม่ส้มมึนๆฝรั่งหน่อยมาแม่เฮา ไปต่อ
น้องก้อยคุณไปยืน น้องก้อย
งามเนาะ ดอกอิหยังวะ ไปย่างไปเอาจักรยานฮะ
แล้วก็ปั่นออกคุณเลยไปอัน
แม่น
ทิวลิปไปใส่หมองทิวลิป
มันเบิดอะล่ะนี่มันวนมากกกล้วยแล้วนะ นี่ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าถ้าย่างน่ะเมื่อย ขี่จักรยานก็พอได้เบิ่ง อันอื่นนำ
ย่างกับเมื่อยแล้วเนาะซุ่มย่าง <laughs> มืดไปย่างไปอยู่ดอก
ข่อยว่ามันไปบ่เบิดดอกซุ่มย่างน่ะ
ไปก็สิเมื่อยขึ้นเนี่ย
งามงาม
ไปเลยสิ
เอาจักรยานนะครับทุกคน ปั่นปั่น ยายแดงมาเฮาเมื่อยละ แพ้อันดอกหญ้า เจ็บคอ คันคอแล้ว ใส่กระโปรงมานะคะ เพื่อจะปั่นจักรยานค่ะ เรียนตามเด้อมาฝากกระเป๋าไว้นี่นะ เด้อกระเป๋าเด้อ
ปั่นขึ้นแล้วก็ปั่นมาเด้อ
ฝากกระเป๋า
สวยงามมากเลย สวยงาม พากันปั่นจักรยาน <laughs> ดีอยู่จักรยานเป็นอันนั่นจักรยานอัน ไฟฟ้า มองได้ขึ้นสูงๆก็ได้กดรีโมทเอา
แม่ไทยไปที่ขี่มาแต่ทางนี้
รถมาเด้อผุนรถ สวยงามมากเลย มาดาม มาดามปั่นจักรยาน
มาเปลี่ยน แม่สิเบิด
ตายายเฒ่าสองเฒ่าแล้วก็ไปอันนั้นดีดี
ไปทำไม
เอากดอยู่
<laughs> ขี้มื่นแห้งฝรั่งหน่อย หายายแดงพันขึ้นไปด้วยแม่ เอ้ยยายแดงขี่รถอยู่เมืองนอก รถเบนซ์เปิดประทุน ไอ้อุ่นจังบ่ได้มาเรียนของเขาอยู่นี่นะ
อืม
นี่แต่ผู้มึนๆอยู่ไทยบ่ปากมาอยู่นี่สิมึนได้ปะเนี่ย อันแล้วมันสลัดถ้าผู้ใดมึน เอายายแดงย่างมา อุ้ยแม่นี่งามอยู่นี่ เสร็จแล้วนะครับทุกคน นั่งกินขนม ในสวน